ก็จะพูดถึงหมอดูระดับประเทศนะครับ ก็ต้องยกให้หมอช้างทศพรศรีตุลาเลยนะครับ หมอดูชื่อดังของเมืองไทยนะครับ เรียกว่าเป็น number one ของเมืองไทยกันเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดเนี่ยข่าวหัวดวงใบดวงดีเนี่ยก็เลยแอบไปส่องเพจของหมอช้างนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางหมอช้างเนี่ยได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของดวงการงานนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดสามราศีนะครับ หมอช้างบอกว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่จะได้เริ่มงานใหม่ และแถมสดใสกว่าเดิมด้วย เดี๋ยววันนี้นัตตี้อ่านให้ฟังครับ โดยหมอช้างนะครับระบุว่าสามราศีนะครับเตรียมตัวออกจากวงจรความกดดัน ออกจากงานเดิมๆนะครับก้าวสู่เส้นทางเดินใหม่ที่สดใสกว่าเดิมนะครับแถมได้ตำแหน่งใหม่หน้าที่ใหม่ๆนะครับอาจจะวุ่นๆตอนแรกนะครับแต่ว่าต่อไปนะครับจะสบายใจขึ้นมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับนั่นก็คือชาวราศีสิงห์ครับชาวราศีพิจิกและชาวราศีมังกรยินดีด้วยนะครับถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เริ่มงานใหม่และก็สดใสกว่าเดิมมีงานเท่ากับมีเงินนะครับ ใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับ ข่าวสารนะครับเกี่ยวกับดวงชะตานะครับก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามข่าวหวนดวงบายดวงดีไว้ด้วยเพราะว่าเราเนี่ยก็จะมาอ่านข่าวให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับไปละ